สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ ห่างหายไปนานขออภัยสำหรับวิดีโอที่ไม่ได้อัปโหลดนะครับไอตัวกล้องตัวเก่า ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเล็กน้อยนะครับ พอดีวันนี้ได้ของเล่นมาใหม่ ของเล่นมาใหม่ เป็นต้องบอกว่าใหม่เราเก่าเขาเนาะ เอ่อ เป็นตัว mini พี ซี ของ ASUS รุ่น วี ซี สี่สิบสี่ วี ซี สามสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นของมือสอง สเปคคร่าวๆเนี่ยเป็น Intel ไอ ห้า หกพัน ไม่ หกพันสี่ร้อย ศูนย์ ศูนย์ ที ก็เป็น หกพันห้าร้อย ศูนย์ ศูนย์ ที นะครับ เป็น ไอ ห้า Gen หก แรมเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเป็น ดี ดี อาร์ สอง กิก หรือ สี่ กิก นะครับ เป็น ดี ดี อาร์ สาม สอง กิก หรือ สี่ กิก นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดยังไงเนี่ย เอ่อ เครื่องอะยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะต้องมีการอัปเกรดอยู่แล้วแหละนะครับ ก็เอาของที่มีอยู่ในบ้านนะครับมาอัปเกรด ก็เดี๋ยวจะลองมาแกะกันดูครับว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ อ่ะก่อนจะแกะให้ดูหน่อยแล้วกันมันมีพอร์ตอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังก็มีพอร์ต วี จี เอ พอร์ต COM port เอ่อ กิกะบิต น่าจะเป็น Gigabit Ethernet ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port Kensington Lock ยู เอส บี สอง สอง พอร์ต อ้อ แล้วก็ทางด้านซ้ายสุดก็จะมีหูฟัง ไมโครโฟน แล้วก็ปลั๊กไฟเข้านะครับ แล้วก็ด้านข้างข้างขวาเนาะก็มี ตัว เอ็ม เอ็ม ซี เอส ดี card slot อ่าด้านหน้าก็มีปุ่ม power มี ยู เอส บี สาม สอง ช่อง มีไฟแสดงผล ตัว hard disk แล้วก็มีตัว ซี ดี ROM หรือว่าตัว ดี วี ดี ROM ให้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายไม่มีอะไรเนาะ อ่ะไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่า นะครับ เริ่มจาก อันนี้ผมไปหาข้อมูลมาคร่าวๆนะครับ ก็บอกว่าเขาบอกเริ่มจากตัว Kensington Lock นี่ก่อนนะครับ โอเค Kensington Lock ออกปุ๊บ ก็หาไม้ครับ หรืออะไรก็ตามเลื่อนลง นี่ครับพอเลื่อนลงเสร็จปุ๊บ อ่ะเลื่อนถอยหลังทีหนึ่ง แล้วยกขึ้นครับ นะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะมีพอร์ต ดี วี ดี อยู่ นะครับ พอร์ต ดี วี ดี อยู่ตรงนี้ ต้อง ถอดออก นะครับ แล้วก็ปลั๊ก ดี วี ดี ปลั๊ก SATA ของ ดี วี ดี นิดหนึ่ง ก็จะออกแล้ว นะครับ อ่าโอเค นี่คือ SATA ดี วี ดี นะครับ ในนี้ก็จะมี ฮาร์ดดิสก์ นะครับสองช่อง แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะช่องน่าจะใส่มาอันเดียวแหละ ต้องบอกว่าได้มายังไม่ได้ แกะ เอ่อไม่ได้เปิดเครื่องเช็คสเปคเลยนะครับ คาดว่าน่าจะใช้ได้ <laughs> ต้องพูดว่าอย่างนี้เนาะ ก็จะเห็นว่ามีพอร์ต SATA อยู่สี่ช่องเลยแหละ หนึ่ง สอง นะครับ อ่า สาม แล้วก็สี่ นะครับ สี่ช่องเลย นะแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ bracket ที่ใส่ได้สองอัน นะครับ เดี๋ยวเริ่มแกะเลย เดี๋ยวเริ่มจาก ถอดนี่ก่อน ต้องบอกว่าคนขายก็ใจดีครับลดราคาให้ก็ขอบคุณมากๆนะครับแต่ว่าตอนส่งมาก็ไม่ได้มีการ ห่ออะไรเลยลงกล่องมาเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองดูกัน โอเค นอนกี่ผมไว้ไหนไว้ อ่ะ อันนี้เป็น bracket เปล่าๆนะครับไม่มีน็อตมาให้ด้วยฉะนั้นแปลว่าต้องหาน็อตถ้าจะใส่เพิ่มก็ต้องหาน็อตเองเนาะ ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นอ่าหนึ่งเทราไบต์ เป็นฮาร์ดดิสก์ขนาดหนึ่งเทราไบต์ครับ โอเค เดี๋ยวดูแรมกันแรมก็อยู่ตรงนี้ ลึกมากๆเลยนะ ผมอาจจะวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผมอาจจะแกะเครื่องมาทำความสะอาดด้วยนะ แรมเดิมโอ้มันแปะไว้ ไม่รู้ขนาดเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน นะครับมีแรมใส่ได้สองสล็อต ซี พี ยู โอ้เป็น ซี พี ยู แบบ พี ซี เลย ก็คือ หกห้าศูนย์ศูนย์ ที อืมตัวเครื่องค่อนข้างฝุ่นเยอะ เดี๋ยวผมจะลองแกะไปอีกทีหนึ่ง เพื่อจะเอามาแปะซิลิโคนหรืออะไรด้วยเดี๋ยวลองดูกันครับ รอดไม่รอด อืม ไขได้ไหมนะ เหมือนไขควงจะ ใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวมานะครับ อ่ะ มาละ เดี๋ยวลองดูเนื่องจากไขควงนี้มันใหญ่ เมื่อกี้มันใหญ่ไป อันนี้ก็เหมือนจะใหญ่ไป อืม โอเค จะดูขนาดนิดนึง อ่า เท่า น่าจะเท่ากันหมด วิดีโอในเน็ตก็ไม่มีแกะไปลึกกว่านี้มั้งครับ ผมหาแบบเร็วๆเนาะ ไม่ได้ดูว่าก่อนหน้าเขามี อะไรยังไง ห้าตัวแล้ว หกตัวแล้ว เจ็ดตัว ก็ แปดตัว เดี๋ยวเอา Wi-Fi ออกด้วยดีกว่า เห็นสายมันน่าจะเดินเดินมา ตรงนี้เนี่ยแกะยังไงล่ะ ยังเหลือนี่ตัวนึง น็อตขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับ ฮึบ เอาละ ยกได้เลยไหมนะ อืม โอเค ออกแล้ว ออกแล้ว เอาละ เป็นอย่างที่คิด Wi-Fi ต้องเอาออกก่อน นะครับ โอเค มีพอร์ต ไอ โอ ด้านหน้าเดี๋ยวต้องแกะ ฝุ่นตลบอบอวนเลย อันนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี เอาละ แกะ ยู เอส บี สาม นี้ โอเค โอเค ออกแล้วนะครับ อันนี้มันจะเป็น ต้องอีกฝั่งหนึ่งก็คืองัด พลาสติกสีดำออกนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับ จะอยู่ อยู่ตรงนี้ นะครับ โอเค ก็ฝุ่นมโหฬารเลย เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาด นะครับ อันนี้ก็มี อะแดปเตอร์ไฟเข้าให้ เป็นเหมือนอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กเลยข้างใน นะครับ แต่ไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนถ้าเวลาเสีย โอเค ฝุ่นค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะเอาไปเป่าฝุ่นเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา นี่กัน อืม โอเค เดี๋ยวลองถอดพัดลมดูก่อน น็อต แยกไว้ก่อน ฝุ่นค่อนข้างเยอะ โอเค แล้วก็ ปิด เอาละโอ้ โอ้ โอ้ อันตราย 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 ซ็อกเก็ตไม่มี เดี๋ยวนะ ขอเอาอันนี้ออกไปก่อน ซ็อกเก็ตไม่มีแบบ เหล็กคลุมเลยนะครับ แปลว่า ถ้าอะไรหล่นใส่พินล้มนี่ก็ จบเลย ต้องระวังเป็นพิเศษ นี่คือ ซี พี ยู ซี พี ยู ที่ซิลิโคนมันแห้งติด กรังเลย โอ้โห เอาละออกแล้ว โอเค ดูกันสิว่ามันเป็น ซี พี ยู อะไร หลังจากไม่ได้เปิดเครื่องเลยนะครับ ได้มาก็แกะเลยไม่ได้ทดสอบเลย ซื้อมาก็ วัดดวงเลย ไม่รู้ใช้ได้เปล่า ไม่รู้ว่าใส่ Gen หกใช่ไหม ใส่ Gen เจ็ด ได้หรือเปล่า หกสี่ศูนย์ศูนย์ ที ครับ อืม เอ็น ไอ ห้าหกสี่ศูนย์ศูนย์ ที โอเค ไม่เอ่ย อืม สี่ศูนย์ศูนย์ ที ครับ อืม ก็โอเค จะบอกว่าการแกะก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับ ก็ค่อนข้างง่ายดู เพียงแต่ว่าน็อตก็ใช้ขนาดพอๆกัน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราจะแกะเนี่ย ก็อาจจะต้อง เอ่อ เรียกว่ายังไงล่ะ ต้องดูให้มันเป็นพิเศษหน่อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะเอาไปทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกับ ครับ ฉะนั้น เอาไปประกอบกับ เนาะ โคน สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเช็ดซิลิโคนนะครับ ลอนสันช่วยได้ ลอนสัน แต่ว่าถ้าเช็ดแล้วไม่ไม่ควรวน เช็ดออกเป็นปาดออกแล้วก็ พลิกด้าน จะช่วยให้เราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น อืม โอเค สะอาดพอสมควร เดี๋ยวผมไป จัดการก่อน แล้วเดี๋ยว อาจจะมาเป็นในวิดีโอถัดไปเรื่องการประกอบขอเอาไปทำความสะอาดก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ อ่ะ โอเค งั้นวันนี้ วิดีโอนี้ขอเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ